ทีนี้จะได้เห็นหน้าเห็นตาหนุ่มโสดกันแบบเต็มๆนะฮะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง โอ้โห นี่ต้องเซมาถามเลิฟกูรูเลย
แม่เป็นยังไงบ้าง
หน้าตาเป็นไงแม่10คะแนนให้แม่ให้คนละเท่าไหร่ฮะ
ให้8เลยนะ
โอ้โห
แต่ถ้าเผื่อว่ารูดซิปลงจะให้9เลย
ตอนนี้เลย
แม่ก้อยให้8ให้9เลยนี่ อ่ะแม่ยงให้เท่าไหร่ฮะ
ตอนแรกก็ให้8ให้9เหมือนก้อยพอเอาซิปลงให้10ไปเลย
นี่ถ้าเกิดจะเอาไปเล่นละครเล่นตัวอะไรดีฮะอันนี้
เอ๊ะเราเป็นนางเอกเรื่องไหนวะ
จองจากผู้จัดขอเป็นนางเอกเลย
ขึ้นกล้องมากนะ
ใช่
ฟันเฟิร์นสวย
ไหนนะ
โอเคถึงว่าละฟันสวยสาวๆจ้องแต่จะฟันผู้ชายคนนี้ จ้องฟันผู้ชายคนนี้ตลอดเลย
คนละฟัน
โอเคถือว่าหน้าตาใช้ได้นะปาร์ตี้เป็นยังไงเห็นหน้าเห็นตา
เสียดายค่ะหน้าเขาคือสเปคหนูหนูชอบผู้ชายหน้าร้าย
ๆนี่ไงล่ะ
ผีผาม
ตัดสินใจเร็วตัดสินใจเร็วไปนิดนึง
ใช่ไหมแม่ใช่ไหม
ไม่ได้หรอกอย่างนี้นะลูก
เป็นลูกเป็นเต้าเนี่ยจะด่าให้
ตาย
ไม่น่าพูด
แม่ก้อยบอกเป็นลูกเป็นเต้าจะตีให้ตายเลยอ่ะเก๋เป็นยังไงคนนี้
สเปคเลยหนูชอบหน้าโหดๆแบบเนี้ยแบดแบด มันดูเหมาะกับหนูมากเวลายิ่งเวลาแบบเวลาเขากระซิบข้างหูมันจะ
ตายแล้วเป็นซีซั่นที่รวมสาวๆที่เต็มไปด้วยความหิวโหย เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้และดับไฟได้ทุกเมื่อสาวๆมาดูกัน
สวัสดีครับผมแดช ฐิติอานันท์ พัทธภัยสิทธิ์ตอนนี้อายุ37 ปีเป็นนายแบบและนักปั่นจักรยานครับผมอาชีพนักปั่นจักรยานเหรอครับมันก็ไม่ยากเลยครับผมก็แค่ซ้อมแล้วก็ไปแข่งคุณจะได้ ค่าเบี้ยเลี้ยงจากการซ้อมนี่แหละฮะจักรยานเป็นกีฬาชนิดเดียวที่หยุดซ้อมไม่ได้ครับไม่เหมือนกีฬาประเภทอื่นถ้าเกิดหยุดซ้อมลงไปเนี่ยความฟิตของเราก็จะตกลง อาทิตย์หนึ่งก็ใช้เวลาซ้อมประมาณ5 วันต่อสัปดาห์ครับผมตอนแรกที่เข้าสู่วงการจักรยานก็ค่อนข้างหมดเงินไปเยอะเลยครับก็ซื้ออุปกรณ์จักรยานก็ ตกแล้วรวมๆเกือบ 300,000 กว่าบาทรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าโดยเฉพาะของจักรยานจะทำจาก คาร์บอนไฟเบอร์นะฮะส่วนแว่นตาของจักรยานก็ค่อนข้างแพงเพราะมันกันกระแทกฮะเวลาล้มแล้วมันจะแบบไม่แตกแว่นอันนึงก็ตกหมื่นกว่าบาท ส่วนเสื้อเนี่ยตัวหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท ส่วนกางเกงปั่นก็หมื่นกว่าบาท ในตัวต้องมีเกือบเกือบแสนครับแต่เวลาเดินเข้าไปเซเว่นเนี่ยคนก็จะแบบมองกันทั้งเซเว่นเลย เหมือนเราเป็นตัวประหลาดอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะมองชุดรวมๆนะ และเขาก็จะมองตรงนั้นแหละ <laughs> แต่ก็มีบางครั้งนะฮะที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรง แล้วรถจักรยานผมมาขาด2ท่อนเลยนะ ผมก็หัวฟาดพื้นด้วย มีแผลที่แขนเนี่ยยาวมากยาวตั้งแต่ข้อศอกถึงข้อมือตรงนี้เลยครับผมสเปคของผมที่จะเอามาเป็นแฟนใช่ไหมฮะ ก็ต้องเป็น sport girl นะ ก็ไม่กลัวแดด แล้วก็สามารถไปปั่นจักรยานด้วยกันได้ ถ้าให้เลือกระหว่างจักรยานกับแฟนล่ะฮะ ผมขอเลือกทั้งสองอย่างเลยได้ไหม เพราะว่าหนึ่งจักรยานมันก็เป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้ว ส่วนแฟนก็ต้องเป็นสิ่งที่ปั่นคู่กับเราอยู่แล้วในอนาคต ผมชอบปั่นจักรยาน และผมจะพาคุณลงจากคานด้วยนะครับอย่าเพิ่งรีบปิดไฟกันนะครับผม
เอาแล้วตอนนี้ดับไป 6 คนเหลือ 10 คน เอาละเพราะนั้นหนุ่มโสด ก่อนที่จะคุยกับสาวๆนะฮะคุยกับหนุ่มโสดกันหน่อย อาชีพคุณก็คือนักกีฬาปั่นจักรยาน
จริง ๆ แล้วผมเป็นนายแบบก่อน
ครับ
แล้วก็ผันตัว
ครับ
ผันตัวมาปั่นจักรยาน แล้วก็เริ่มจริงจังเลย
ฮะ
เพราะว่าตอนแรกผมประสบอุบัติเหตุแล้วมันเดินไม่ได้เกือบประมาณปีหนึ่งทำอะไรก็ไม่ได้จนแบบ จะทำไงดีให้เรามาออกกำลังกายอีกครั้ง เพื่อนแนะนำเออลองไปปั่นจักรยานสิอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยค่อยๆเริ่มปั่นค่อยๆเริ่มปั่นแล้วค่อยๆจริงจังขึ้นครับ
เขาบอกว่าขาก็คือเครื่องยนต์ของนักปั่นจักรยานนะคุณดูหูแหม
ขาใหญ่นะกล้ามเป็นมัดเลยอะ
กว่าจะซ้อมจนมันแข็งแรงขนาดนี้นี่ผ่านความยากลำบากอะไรมาบ้างฮะ
ก็ผมเคยปั่นประมาณ 12 ชั่วโมง
โอ้
นานแค่ไหนที่ทำวันละแบบปั่นวันละ12
อันนั้นคือช่วงแรก ๆ ที่แบบซ้อมไม่เป็นระบบอะฮะ เหมือนเราแบบมีความคิดที่ผิดว่าเอ้ยเราต้องซ้อมเยอะๆสิมันถึงจะได้แข็งแรงเร็วๆอย่างเงี้ยก็เลยอัดเข้าไปจริงๆแล้วมันผิดนะฮะถ้าซ้อมเป็นระบบเนี่ยชั่วโมง2ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
นี่เป็นคนเอาจริงเอาจังนะ ดูแบบเท่าที่คุยเป็นคนที่แบบอยากทำอะไรต้องทำจริง
ใช่ครับ
ถ้าคุยเรื่องกีฬามากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวสาธิตกรีกุลจะออกมาแล้วนะฮะเพราะนั้นผมไปหาแม่ผมดีกว่า เป็นยังไง ในสายตาแม่ก้อยน่าสนใจยังไงฮะ
น่าสนใจคือว่าเขาแข็งแรง
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งใจทำอะไรก็ทำจริง
ครับ
แต่ว่ายังติงอยู่นิดนึงว่า เอ๊ะคุณจะมีเวลาให้ครอบครัวไหม
นั่นสิ โอ้โห อันนี้มีประเด็นแม่โยแล้วฮะผู้ชายนักกีฬา
ใช่การเป็นนักกีฬาเนี่ยมันดีอยู่แล้วค่ะคือการออกกำลังกายมันเป็นยาวิเศษอยู่แล้วทำให้เราแข็งแรงแต่ว่าถ้าคุณมุ่งไปทางนั้นทางเดียวแล้วทางอื่นเนี่ยคุณละเลยไปเลยหรือเปล่า
แบ่งเวลาเป็น
คุณแบ่งเวลาเป็นหรือยัง
ต้องการรู้
ใช่ไหมคุณต้องมีเวลาให้ทางอื่นด้วยไม่ใช่ว่ามุ่งแต่
ถูกต้อง
ออกกำลังของคุณอย่างเดียว
โทษนะฮะวันนี้เลิฟกูรูเหมือนมาด่าลูก ลักษณะเหมือนอบรมลูกว่าเองนะ ไอ้นี่ก็ยืนเฉยเลยครับ
อันนี้ยังไม่เรียกว่าด่านะ
ไม่
อันนี้เบาสุดแล้วนะ
ติติงติติง
บารมีสองท่านแรงกล้าเหลือเกินโอเคคุณอภิสดาสาวโสดเป็นอะไรทำไมถึงดับไฟยังไงไม่ชอบใจอะไรยังไง
จริงๆเขาต้องสเปคทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นแบบลุค bad bad อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แอบเห็นรอยสักด้วยเขาสักตรงขาใช่ไหมคะจริงๆตรงสเปคเลยแต่ว่าใน VTR เขาบอกว่าชอบผู้หญิง sport girl
ออกกำลังกาย
ใช่ซึ่งเราไม่ใช่สายนั้นเลย
ไม่ชอบเลย
ดูหนูดีหน้าทะนุถนอมจะตาย
อ๋อไอเราออกกำลังกายจะให้มาตากแดดอะไรงี้ไม่ใช่แนวเรา
ใช่
เน้นกีฬาในร่มเท่านั้นโอเคมาสาวโสดคนใหม่อยู่ตรงนี้อีกคน เปิดไฟไว้เหมือนกันไอรีน
ค่ะนะ
ครับ
พี่เขาชื่อแดชใช่ไหมคะ
แดช
แดชหนูอยากเรียกเขาว่า daddy
ทำไมคนนี้น่าสนใจยังไง
คนนี้น่าสนใจหนูว่าเป็นคนชอบผู้ใหญ่ จีบเด็กเนี่ยต้องเอาใจแต่ถ้าจีบผู้ใหญ่ต้องเอาจริงค่ะ
โอ้ มีหลักการแบบนี้ด้วยนะฮะโพเดียมหลังนี่ก็ไปกันอีก2ศพนะฮะ กิ๊กยังไงไม่เอาซะแล้ว
หนูไม่ใช่ sport girl หนูสายกินน่ะนะ
อ๋อคือจะออกกำลังกายเนี่ยไม่ถนัด
แล้วหิวแบบเธอเดี๋ยวปั่นจักรยานก่อนเฮ้ยไม่ได้
คือออกกำลังกายไม่ถนัดแต่ถ้านัดหมูกระทะนี่ไม่มี
ปฏิเสธ
ไม่ใช่แนวโอเคแต่มิ้นเปิดไฟนะ
น่ะที่ปิดมาน่ะคือมิ้นไม่สนใจเลยนะคือตอนเขามาวนตรงนี้คือมันมีมนต์สะกดอ่ะ
จังหวะเขายูเทิร์นจักรยานผ่านโพเดียมเรามองทุกสัดส่วนของเขา ใช่เลย
ใช่เลยไม่ติด
ตอนนี้เหลือสาวโสด10คนนะหนุ่มโสด เหลือสาวโสด10คน เพราะฉะนั้นเราไปทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นครับแม่สาวๆด้วยและเหยียบเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับ